สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม โอ้ครับ มาเปิดบ่อที่สองแล้วครับ ชั้นแรกของบ่อที่สองครับ ดูครับดูบรรยากาศดูหน้างานของพวกเราด้วยครับผม กับงานโคกหนองนาของพวกเรา แล้วก็ผมว่าไม่รอดครับวันนี้ดูครับดูสถานการณ์ด้านบนครับท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยครับผม มีปัญหาแน่นอนครับผม โอ้ ทรมานเหลือเกินครับ กับงานโคกหนองนาของพวกเรา นี่ฮะ ดูดินที่ตักขึ้นมาครับมีแต่น้ำครับผม ดินผสมน้ำครับเละตุ้มเป๊ะเลยเนาะ ทางนู้นก็เจ้า SK 200 SM ครับอาจารย์เจตก็ทำการ ลอกคลองไส้ไก่มาแล้วครับ อันไหนทำได้เราทำไปก่อนนะครับผม ไหนทำได้เราทำไปก่อนเลย อาจารย์ปอนก็ จัดการฝั่งนี้ครับผมเนาะจัดการเรื่องของ รูปแบบบ่อครับเปิดบ่อชั้นแรกครับ ดึงบ่อชั้นแรกครับเพราะว่าทางนี้มันยืนได้ครับผมพอดูไปแล้วมันยืนได้ก็อยากจะให้เปิดฝั่งที่ยืนได้ก่อนครับแล้วก็ ตัวที่ยืนยังไม่ได้ก็คือฝั่งนี้ ก็จะไว้อย่างนี้ก่อน ขอให้น้ำลงมาชั้นแรกฮะน้ำมันเริ่มมาเนาะ เราจะเปิดชั้นนี้ได้เยอะที่สุดครับ ก่อนที่ฝนจะมาเย็นนี้ฮะ มาแน่นอนครับดูบรรยากาศแล้วไม่เหลือครับแล้วกลางวันได้ร้อนจัดมากครับ ก็เลยให้มาดูเจ้า XCMG ครับ กับทีมงานเจ้าขุดโค้งนาครับอาจารย์ปอนโท12ครับ กับการ control เจ้า คำโตของพวกเรา นี่ฮะโอ้ดินอย่างนี้ก็ขุดง่ายอยู่ครับผมแต่มันพังครับ ผมนึกว่าแต่วันนี้บรรยากาศไม่น่าจะตกมันจะได้ทำงานง่ายครับแต่ไม่ละดูบรรยากาศแล้วไม่น่า จะรอดครับ ก็เราก็พยายามขุดคลองไส้ไก่ครับถึงดินจะพังก็ทำไงได้นะขุดไปก่อนครับ เพื่อที่จะให้น้ำไหลลงสระแล้วฮะ เปิดทางให้น้ำไหลลงสระไปครับ โอ้ โลกเลยครับผมเนาะ ดินน่วมเลยครับ แต่ดินอย่างนี้คือดันไปให้เราพอวางให้นะวางชึบดันปื๊ดนี่ฮะไหลมาตามนะฮะ ดินมันก็จะมาไกลครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โคกทั้งหมดครับผมที่ผมยืนเนี่ยพื้นที่โคกทั้งหมดฮะพื้นที่โคกครับสามารถโยนไปถึงนู่นครับผมแล้วเราก็ทำคลองไส้ไก่ออกจากนู่นครับ นู่นครับคลองไส้ไก่นู่นครับนู่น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  อ้อมนะครับอ้อมซ้าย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 ยาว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 นู่นครับยาวไปถึงนู่นครับผมนั่นคือคลองไส้ไก่ของพวกเราเนาะ อันนี้เป็นบ่อที่สองครับคลองไส้ไก่ไม่ได้เชื่อมบ่อครับเชื่อมแต่บ่อแรกครับเจ้าของแปลงท่านได้อยากได้อย่างนั้นครับเนาะ บ่อใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินครับกับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ฮะ น่าจะไม่เหลือแล้วครับที่นาว่าไปแล้วน่าจะได้ที่นาอยู่ฝั่งท้ายฮะ โอ้ ยอดครับผม แล้วคำโตก็จกได้เต็มที่ครับจกเท่าที่จกได้ฮะ เอาไปก่อนครับก่อนที่ฝนจะมาเนาะ ดินพังนะ ไม่รู้ว่าจะปั้น คันได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะปั้นเป็นรูปร่างได้หรือเปล่า เพราะว่าดินอย่างนี้ครับผม โอ้โหครับพังแล้วไม่เหลือครับผม ไม่รู้จะรูปทรงจะได้เป็นบ่อหรือเปล่าครับผม <laughs> ว่าหนีกันครับหนีกันครับ ชั้นล่างลึกไปถึง2 เมตรแล้วครับ เจอดินเหนียวครับผม ไปอยู่ฝั่งนู้นครับ จะข้ามไปได้หรือเปล่าครับตกไปนี่จบเลยครับผม อันตรายมากครับ โอ้โหผ่านไปแล้วครับผม นี่ฮะ โอ้ กับหน้างานที่ทรหดเหลือเกินครับผมกับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับ ดินมันเฉอะมันแฉะ ดินมันชุ่มน้ำไปแล้วครับผมเนาะ พวกเราก็ไม่ย่อท้อต่อการทำงานครับ กับอุปสรรคของการหน้างานของเราครับ ตรงนี้ถ้าไม่ระวังมีสิทธิ์จมครับดูฮะ ยืนนานแล้วมิดแท็กแล้วครับผม มิดล้อเลยครับผมดูฮะ โอ้ ดินเหนียวครับผมแต่ชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายครับ ขุดง่ายก็จริงครับแต่ไม่รู้ว่าจะปั้นเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าครับผมเพราะว่าดินมัน ดินผสมน้ำครับเนาะ ดินชุ่มน้ำครับเนาะ ปัญหาของพวกเราครับผม แต่ดินชั้นล่างนี่เป็นดินเหนียวนะครับผมเนาะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับดินเหนียวแต่เราต้องเอาดินชั้นบนออกให้ได้ก่อนครับ ก็คือปัญหานี้นะครับดินชั้นบนนะครับที่จะออกได้หมดหรือเปล่าพวกฝนมาครับ เราพยายามเต็มที่นะครับ ทีมงานก็ขุดคลองไส้ไก่เลยครับเพื่อที่จะ เอา ต้องรูดครับ รูดไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ฮะเราแต่ง slope ลงมาครับแต่ง slope ลงมาแต่ไม่ทราบว่าจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่า มันเป็นดินชั้นบนฮะที่อุ้มน้ำครับผมกลัวแต่มันจะพังลงมาด้วยนี่แหละฮะ โอ้ นี่ฮะโอ้รู้ครับ การดันดินไปดีมากครับ การขุดก็นุ่มครับผม แต่การยืนนี่แหละครับมีปัญหา นี่ฮะ เจ้าคำโตครับกับบูมอาร์มยาวครับผม9 XCMG ของพวกเราเนาะ นี่ฮะทางละ โอ้ต้องเดินหนีดินมันน่วมครับเนี่ย ดินมันน่วมโอ้ ทรมานเลยโอ้ ยุบแล้วครับ ต้องเดินฮะต้องเดินหนีฮะเดินให้ได้ฮะ ต้องเดินครับผม ต้องเดินฮะ ไม่งั้นจบครับถ้าไม่เดินจบครับ โอ้โหทรมานเลยครับยืนไม่ได้เลยครับผม ยืนจมเลยฮะ ทรมานเหลือเกินครับ ไม่รู้จะได้รูปร่างดีหรือเปล่าครับเพราะว่า ดู ดินแล้วก็ดูสถานการณ์แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะออกมารูปไหนหรอกครับผม มันก็ต้องโยนไปก่อนครับเพื่อที่จะโกยทิ้งครับเนาะ เราต้องมีหน้าที่โยนก็โยนไปก่อนครับเพื่อที่จะเอาออกทีหลังว่า ตรงนี้มันบ่อยครับโกยเอาไปก่อนครับเนาะวางก่อนแล้วก็ค่อยใช้รถดึงออกไปนู่นครับดึงไปนู่นครับ ดึงมานี่ครับ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ก็โกยนี่แล้วเราค่อยดึงกลับมานี่ครับผมเนาะ เพราะงั้นมันยืนไม่ได้ครับ รถจะจมครับผม ใจสู้เหลือเกินครับทีมงานของพวกเรา นี่ครับฝีมือแล้วครับผมอาจารย์ปอนครับ ทำมาแล้ว เฉพาะอาจารย์ปอนนี่หลาย สิบบ่อแล้วครับผม ที่ควบคุม การทำงาน คันเดียวครับ ก็คือถือว่ามีประสบการณ์โอ้ยโหครับ เกือบครับผม เกือบครับ ดินพังครับผม โอ้ ยืนไกลเกินไปครับ ถ้าตกลงไปเมื่อกี้นะฮาแล้วนะครับผม ไงก็ยืนเอาให้ได้เยอะที่สุดครับเพราะว่าจะได้ ยังออกมารูปไหนก็ว่ากันตามหลังครับเพราะว่าเราขุดให้เท่าที่เราขุดได้ครับ กับหน้างาน แสนทรหดอย่างเงี้ยผม ครับเจ้า XCMG เจ้าคำโตนี่นิ่มเหมือนขับ รถ104 120เลยครับผม นิ่มแล้วก็คล่องตัวมากครับ control แบบนิ่มๆครับ แบบมืออาชีพเลยครับผม ไม่ต้องตักมาเลยครับดินพังลงให้เลยครับผม จริงๆก็ขอว่าอย่าเพิ่งตกสัก3 วันครับ 2-3 วันก็จบแล้วครับแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วครับวันนี้ น่าจะตกเลยครับผม อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นน้ำซับครับผม น้ำซับครับ พังแน่นอนครับตรงนี้ครับไม่เหลือครับผม ความลาดเอียง 45 องศาความลึกที่เมตร 50นี้พังแน่นอนไม่เหลือครับ งานอย่างนี้ไม่หนักครับดึงดินง่ายครับแต่ว่าปัญหาคือยืนยากครับยืนลำบากครับนี่รูดลงมารูดง่ายเลยครับผมเพราะว่าดินมันชุ่มน้ำครับรูดง่ายครับวีดลงมาดูฮะ ดูการรูดเอา ข้างพุงกีนี่รูดลงมาครับง่ายๆครับวีดลงมานี่ฮะ ชืดลงมาครับเป็นรูปทรงได้รวดเร็วมากครับ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยฮะ ขุดลำบากไม่พอต้องมีความสามารถในการจำ ขุดของตัวเองว่าตัวเองเหยียบตรงไหนไปบ้างครับ ต้องจำให้ได้ครับถ้างั้นมันจะลำบากเลยครับผม โอ้ลมเย็นมาแล้วครับผม อากาศเย็นๆมาแล้ว วันนี้กลางวันครับฝนไม่ตกครับเมื่อวานนี่ตกตั้งแต่กลางวันเลย นะฮะ แต่วันนี้ยังไม่ตกครับก็ภาวนาถ้าตกก็ขอให้ค่อยๆครับต้องให้เราจบไปก่อนครับ พรุ่งนี้เราจะบรรเลงคัน แปลงนี้ครับเอาให้จบครับ ถ้าไม่จบก็ให้เหลือน้อยที่สุดครับผม ให้เจ้า XCMG แล้วก็เจ้า โคเบลโก้ SK 200 SM ครับอยู่ ช่วยไปทำงานให้จบครับ ว่าหน้างานเรา ลำบากเหลือเกินครับ อยู่มีเพื่อนก็ยังมีกำลังใจฮะ นี่ฮะดินพัง ดินมันอุ้มน้ำครับ มันก็สไลด์ตามเรื่อยๆครับผม แปลงนี้เป็นแปลงของท่านผู้ช่วยดำครับเป็นมวยแทนครับเนาะเป็นแปลงทดแทนก็เลยว่าได้มาขุดในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมในการปั้นโคกหนองนาครับ แต่ว่าไม่เหมาะสมในการปั้นโคกนาดูสไลด์ดูสไลด์ลงมาฮะ แต่ว่าไม่เหมาะสมในการ ทำงานครับหน้างานที่ไม่เหมาะสมในการขุดครับผม โอ้โหเดี๋ยวพังตามตรงนี้ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พังก็คือพังครับ เพราะว่าเราขอให้ได้รูปร่างพอที่ดูได้ครับผม เพราะว่าชั้นดินด้านบนเนี่ยส่วนมากจะพังแน่นอนฮะ โอ้โห รถต้องรีบขึ้นครับผม เนี่ย ยวบยาบยวบยาบเลยฮะ โอ้ ทรมานเหลือเกินเนาะ โอ้ย ตึม ดินพังครับผม ที่ผมยืนนี่คือว่าอันตรายนะครับ มันจะพังลงไปครับ <coughs> โอ้โห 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 มิดล้อแล้ว โอ้ย ต้องดันใหม่ละ โอ้โห ต้องถอยดูฮะ ดู ดูฮะ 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 ดูการทำงานของเราครับ โอ้โห ดินพังครับ รีบหนีครับ รีบหนีครับ ดินพังแล้ว เร็ว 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 โอ้ย ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวครับ ไหวไหมครับ โอ้ เจ้า XCMG ครับ XE 215C ครับ ไหวไหมเนาะ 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 ไหวไหมเนาะครับ ต้องไหวครับ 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 โอ้ย โอ้โหครับ โอ้โหครับ โอ้โห เจ็ด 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 ไม่ไหวแล้วครับ เรียกเพื่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหครับ โอ้โหครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับผม ดินพังครับ ดินพังแล้ว เรียกเจ้าพี่ใหญ่ครับ XCMG ครับ ติดครับผม ดินน่วมครับ ไอ้เจ้า SK 200 SM ครับผม เจ้าพี่ใหญ่มาช่วยครับผมเนี่ย ใช้มือประสานครับ ดึงครับ ช่วยกันฮะ โอ้โห อ้าย ไหวไหมครับ ไหวไหม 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 ไหวไหมครับ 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 ไหวไหม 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 ไหวไหมฮะ ไหวไหม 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 โอ้ ขึ้นคอเลยครับ โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับผม ตายเลยครับ หน้างานอย่างนี้ ตายอย่างเขียดครับ ตายอย่างเขียดแน่นอนครับ ตายแน่ๆ ไม่รอดครับงานนี้ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ